สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างอาการปวดไหล่ หรือต้นแขน กับโรคหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่คนเราเกิดเป็นโรคหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือดนั้น มักจะเกิดมีอาการ เจ็บแน่นหน้าอกอย่างรุนแรง และอาจจะมีอาการปวดร้าวไปยังไหล่หรือต้นแขน ร่วมกับมีอาการหายใจลำบาก แต่มีบางกรณีนะครับ คนเกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด แทนที่จะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกตามที่กล่าว แต่ปรากฏว่าไม่มี เขามีเพียงอาการปวดที่บริเวณต้นแขนหรือไหล่เท่านั้น หรือบางทีเกิดมีอาการปวดไหล่ด้านขวา หรือต้นแขนด้านขวาหรือทั้งสองข้าง คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า ทำไมถึงมีอาการเช่นนั้น คำตอบก็คือ ในขณะนี้เรายังไม่สามารถอธิบายได้แน่ชัด คนที่ตกอยู่ในภาวะกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด ทำไมจึงมีอาการปวดที่ต้นแขนหรือไหล่เพียงอย่างเดียว แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคนพยายามอธิบายว่า เนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจ มีประสาทเส้นเดียวกันกับเส้นประสาทที่ไปหล่อเลี้ยงไหล่และต้นแขน ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ คนเราเกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจถูกทำลายจากการขาดเลือด มันจะส่งสัญญาณประสาทไปยังสมอง แล้วหลังจากนั้นประสาทสมองจะทำการถอดรหัส บอกให้คนที่เป็นโรคดังกล่าวมีความรู้สึกเจ็บบริเวณหน้าอกและหรืออาจมีอาการปวดร้าวไปยังไหล่ เนื่องจากเส้นประสาทของไหล่และต้นแขนเป็นเส้นเดียวกันกับกล้ามเนื้อหัวใจ มันอาจ ทำให้คนผู้นั้นมีอาการปวดที่บริเวณไหล่หรือต้นแขนเพียงอย่างเดียว นอกเหนือไปจากอาการปวดไหล่และต้นแขนแล้ว คนผู้นั้นอาจมีอาการอย่างอื่นอีกเป็นต้นว่า อาจจะมีอาการแน่นบริเวณหน้าอก เสียวชา หรือมีอาการเหมือนถูกของมีคมภายในทรวงอก ร่วมกับอาการหายใจลำบาก หายใจไม่อิ่ม มีอาการหงุดหงิดและอื่นๆในกรณีดังกล่าว และหากท่านเกิดมีอาการดังกล่าวขึ้นมา ท่านควรไปพบแพทย์อย่างรีบด่วน เพื่อให้แพทย์ได้ทำการตรวจวินิจฉัย ว่าท่านเป็นโรคหัวใจหรือไม่ ถ้าใช่แพทย์ก็จะได้ทำการรักษาท่านได้อย่างเหมาะสมต่อไป ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ